สวัสดีครับพี่ๆนาๆนะครับ นักตกปลาทุกท่านนะครับ มาพบกับนิดนะครับ Fishing สายชิวนะครับ วันนี้ ต่อจาก EP ที่1นะครับ ที่เราไป ตกปลามาวันนี้เราก็จะมาทำเมนูทอดนะครับ ทอดปลา ปลาที่เราได้มานะครับเนี่ย ก็เมื่อคืนนี้ชั่งดูก็ได้ประมาณเกือบ3กิโลนะครับ แบ่งให้ญาติญาติไปกินด้วย กินคนเดียวกินไม่หมดครับ <laughs> ทอดมานะครับก็ จะเหลือง นิดๆนะครับ กินทำเป็น ปลาไร้ก้างไปเลยนะครับ เนี่ยบั้งทีๆ บั้งถี่ๆนะครับ ปลากระมังก้างมันเยอะเราก็ต้องบั้งถี่ๆนะ อันนี้สำหรับผลงานเหยื่อนะครับ สูตรที่1ของเรานะครับถล่มเด็กแว้นนะครับเหยื่อถล่มเด็กแว้น ถล่มปลาเล็กนะครับ <laughs> ปลาใหญ่ไม่เข้านะครับ มีแต่ปลาเล็กเข้านะครับ ดู คือไซส์ประมาณนี้ก็พอดีนะครับ พอดีทอดเลยนะครับ ไม่ใหญ่มาก นะครับ ผมชอบประมาณนี้นะครับ ตัวใหญ่ผมเอาให้ ญาติๆไปกินหมดเลยครับ ผมเอาแต่ตัวเล็กไว้ ครับสำหรับผลงานวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ เด็กใหม่นะครับ ฝึกตกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ